สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง เวลาพูดถึงชื่อ Leonardo da Vinci ทุกคนต้องนึกถึงโมนาลิซาหรือพระกยาหารมื้อสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แต่ถ้าผมบอกว่าอัจฉริยะท่านนี้เคยออกแบบรถถังด้วย คุณจะเชื่อไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวนะคะ รถถังในยุคเรเนซองส์ห้าร้อย ปีก่อนเนี่ยนะคะ ฟังดูเหนือจริงสุดๆ
แต่มันคือเรื่องจริงครับ ราวปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ตอนที่ดาวินชีทำงานให้ดิวแห่งมิลาน เขาเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่ารถหุ้มเกราะ เพื่อโชว์ศักยภาพด้านวิศวกรรมให้ผู้มีอำนาจประทับใจครับ
อารมณ์แบบเรซูเม่สมัครงานฉบับโหดๆเลยนะคะ <laughs>
ใช่ครับ แล้วหน้าตารถถังคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลย จินตนาการตามนะครับ ตัวถังทรงกรวยคว่ำคล้ายกระดองเต่า หรือบางคนบอกเหมือนจานบินโบราณก็ยังได้ ภายนอกทำจากไม้เสริมโลหะ ส่วนแรงบันดาลใจหลักๆ ก็มาจากธรรมชาตินี่แหละ กระดองเต่า
ว้าว เอาวิธีป้องกันของเต่ามาเป็นต้นแบบเกราะรถถังเลยนะคะ เจ๋งจริง ๆ
และที่ล้ำมากคือ เกราะถูกออกแบบให้ลาดเอียง เพื่อให้กระสุนแฉลบออกไปไม่ประทะตรงๆ หลักการเดียวกับรถถังสมัยใหม่เลยครับ แถมยังติดปืนใหญ่เล็กๆ รอบคัน สิบหกถึงสามสิบสอง กระบอก ยิงได้ สามร้อยหกสิบ องศาโดยไม่ต้องหมุนตัวรถ
โอ้โห ถ้าได้ลงสนามจริงนี่คืออาวุธเทพเลยนะคะ ขยับไปทางไหนก็ยิงได้รอบทิศ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ คำถามสำคัญคือมันขับเคลื่อนยังไง
ใช้เครื่องยนต์เหรอคะ แต่เดี๋ยวนะคะ ยุคนั้นยังไม่มีนี่นา
ถูกต้องครับ มันใช้แรงคน <laughs> ด้านในต้องมีลูกเรือประมาณ แปด คน คอยหมุนข้อเหวี่ยงขนาดใหญ่ เชื่อมกับล้อผ่านระบบเฟือง เหมือนการปั่นจักรยานรวมร่างกับโรงยิมยังไงอย่างนั้น
<laughs> แบบนี้ไม่ใช่รถถังแล้วค่ะ น่าจะเรียกจักรยานทีมชาติอิตาลีติดปืนใหญ่มากกว่า
ใช่ครับ แต่เรื่องมันหักมุมกว่านั้นอีก เพราะในแบบร่างที่ดาวินชีเขียนไว้ รถถังเคลื่อนไม่ได้เลยครับ
หา ออกแบบซะอลังการแต่ขยับไม่ได้หรอคะ
ใช่ครับ เพราะระบบเฟืองที่เขาเขียนไว้ มันวางสลับทิศทางกัน ทำให้ล้อหมุนต้านกันเอง ผลคือรถติดอยู่กับที่เลยครับ
โอ้โห นี่มันกลายเป็นเลเวียธานผู้หยุดนิ่งไปแล้วนะคะ <laughs>
ใช่ครับ เรื่องนี้ทำให้นักวิชาการถกเถียงกันมานาน มีอยู่ สาม ทฤษฎีหลักๆ เขาตั้งใจใส่ข้อผิดพลาด เพราะไม่อยากให้อาวุธทำลายล้างถูกสร้างจริง ๆ เนื่องจากเขาเป็นคนที่เกลียดสงคราม เป็นการป้องกันทรัพย์สินทางปัญญา คล้ายการเข้ารหัส ใครขโมยไปก็สร้างไม่ได้ทำไม่รู้เคล็ดลับ หรือเขาพลาดจริง ๆ เพราะตอนนั้นยังใหม่กับการออกแบบเฟืองซับซ้อน
ฟังดูแต่ละทฤษฎีก็น่าคิดนะคะ แต่จริงๆ ต่อให้แก้เรื่องเฟืองได้ มันก็ยังมีปัญหาอื่นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ปัญหามหึมาเลยคือ น้ำหนัก นักวิชาการประเมินว่าหนักกว่า สิบ ตัน พล แปด คนไม่มีทางปั่นไปไหนไหว ล้อก็แคบจนจมโคลนแน่ๆ แถมปืนใหญ่ในยุคนั้นยังเป็นแบบบรรจุปากกระบอก ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะบรรจุกระสุนใหม่จากข้างในรถที่อับทึบเต็มไปด้วยควัน
แปลว่าสุดท้ายต่อให้สร้างขึ้นมาได้ ก็แทบจะเป็นคอนโดเหล็กเคลื่อนที่ไม่ได้มากกว่าเป็นรถถังนะคะ
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือมีคนยุคใหม่ลองสร้างต้นแบบขึ้นมา แล้วแก้ระบบเฟือง ผลคือมันเคลื่อนได้จริง แต่ช้ามากแล้ววิ่งได้เฉพาะพื้นราบเท่านั้น
แสดงว่าแนวคิดมัน work แต่เทคโนโลยีสมัยนั้นยังไม่พร้อม
ถูกต้องเลยครับ และนั่นทำให้รถถังของดาวินชี แม้จะไม่ใช่บรรพบุรุษตรงๆของรถถังสมัยใหม่ แต่ถือเป็นหมุดหมายทางแนวคิดที่ล้ำหน้ากว่าศตวรรษของเขาหลายร้อยปี
ฟังแล้วทึ่งจริง ๆ ค่ะ จากศิลปินเอกของโลก สู่บทบาทวิศวกรการทหารที่มีจินตนาการทะลุยุค
และนี่แหละครับ คือความงดงามของเรื่องนี้ ถึงมันจะเป็นความล้มเหลวเชิงปฏิบัติ แต่กลับเป็นความสำเร็จเชิงวิสัยทัศน์
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป